สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ มาเที่ยว เดี๋ยวขึ้นหอครับวันนี้ขึ้นหอฮะ เราจะปีนครับ เราไม่ขึ้นลิฟต์ครับ
ไปเลย ขึ้นลงอยู่ข้างบนสุดถึง ไอ้บ่ค่อยกล้าแต่อยู่
มาเลยเร็ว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 
เหนื่อยนะลูกบ่มีความกล้าเลย
มาใครตามมาคนหนึ่ง จีไบกำลังตามมา จีไบกำลังตามมา จีไบนำหน้า โอเค
เห็นช้าง
มาทางนี้
เห็นช้าง ช้าง
ไปดูรอบๆ อ่ะขึ้นไป
ขึ้นไป
มาขึ้นมาขึ้นมา พี่ไบร์ทก็ขึ้นมาแล้ว จับมือตา เริ่มสูง
นี่เห็นช้าง นี่ช้างน้อย ลูกช้างช้าง
มาขึ้นไป
นี่เห็นช้าง ช้าง
เดินวนเดินวนก่อน เดินวนก่อน
เป็นบนของ ลูกเห็นช้าง ลูกเห็น
เดินวนก่อน
ลูกเห็นช้าง ลูกเห็นช้าง นี่ช้าง ช้าง ช้าง
มีลิฟต์ด้วย
ช้าง มันไม่กลัว
น้องไบร์ทกลัวไหม
ไอ้ใบกลัวไหม
กลัวไหม เราจะขึ้น เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ กลัวไหม
กลัวช้าง
กลัวไหม โอ้โห ชักเสียวแล้ว
ทำมา ดูเห็นช้าง นี่
นู่นวิวสวยครับวิว
ช้างในน้ำ นี่
อ๋อเดินวนเดินวนเดินวน
เห็นไหม เห็นช้างในน้ำไหม
ไหนยัง
ช้างในน้ำ
เดี๋ยวตอน
นี่เห็นช้าง นี่ช้าง นี่ช้าง
ช้างครับ
ช้างมีกี่ตัว ช้าง สองตัว สองตัวนะ สองตัว สองตัวนะช้าง
โอ้เดี๋ยวให้น้องลงมาก่อนน้องลงมาก่อน อย่าเพิ่งให้น้องลงมาก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วเร็ว เออ <laughs> นี่ฮะ
นี่
บรรยากาศ
บรรยากาศ
เฮ้ย
เฮ้ยบรรยากาศ
หูยตรงนี้มุมนี้สวยครับมุมนี้สวย
สวย
มองเห็นมุมกว้างเลย
เห็นป่ะ ดูช้างหน่อย
ดูช้างอยู่ตรงไหนล่ะ
นี่ช้าง ช้างอยู่ตรงนี้
นี่มุมสูงครับ
ลงข้างล่างหน่อย
อย่าเพิ่ง เราต้องมุมสูงให้หมด
ตัวสูงขึ้นหน่อย
เรามาแล้ว
ช้างมาแล้ว โอ้ยช้างมา
นี่ครับมุมสูงครับ
หนูชอบช้างกลัว หนูชอบกลัวช้าง ไหม ช้างไหม ช้าง
โอ้โหนักบิดประจำหมู่บ้าน นี่
ไม่เอา
เราก็จะดูมุมสูงไปเรื่อยๆครับ
ดูช้างนี่ช้างเล่นน้ำ
ทางเล่นน้ำด้วย
พ่อเปิดหน่อย เปิดหน่อย เข้า
เขาไม่ได้เปิด ตอนแรกว่าจะลงลิฟต์ครับ มันลงไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้
เนี่ย สวยมากครับมุมเนี้ย
เห็นแมคโคร
เสียงอะไรไม่ครบ
ไม่เอา
ตรงนี้ก็จะเป็นวัด
จะลงนี้ ไม่เอาจะลงไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
จะเอาลง
รอบ
เอาลงไม่
ๆเราจะลงแล้วครับ
เราจะลงให้ครับ เราจะลงให้ครับ เราจะลงครับ
เราจะลงแล้วครับ
เราจะลง
ถ้ามองลงข้างล่างก็จะเสียวนะครับ
นี่เป็นช้าง ผู้ชอบ ผู้ชอบเหมือนช้างผู้ชอบเหมือน
ชั้นสี่
ช้างฉี่ ช้างฉี่แล้ว
ว้าว ว่าจะกดลิฟต์ลงหน่อยไม่มี
ว้าว
ว้าวเว้ย มองลงข้างล่างครับเสียวเสียว
ให้ช้างมาดู นี่ไง
ครับ
น้องนี่ไงช้าง นี่ช้างน้อง
เอาเร็วเร็วเร็ว
ช้าง ช้างนู่น ช้างเห็นไหมเห็นไหม เห็นช้างไหม
ไม่เห็นเลย
ยังอากาศ ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องไหน จะพูดไงฉันคนนี้ ไม่ใช่ เอาไป เฮ้ย ทำเหมือนชิ
พี่ไบร์ทครับบ๊ายบาย
ไอ้บอย ตาจับมือหน่อย
อ๋อจับมือเหรอครับ
จับมือทางนี้
อ้าว ว้าวขาแข็งเลย
ถึงก็ล่างแล้ว
โอ้ถึงข้างล่างแล้ว
ข้างล่างแล้วว้าว ขอไปดู ถึงท่าล่าง ท่าล่างแล้ว
ถึงข้างล่างแล้ว หมดแรงไหม
หมดเลยแล้ว
นะครับ
ไปดูช้าง
นี่มาทางนี้มาทางนี้สิ
จะชี้ช้างดูช้างหน่อย ดูช้าง ดูเห็นช้างเห็นช้างไหม ไปทางนี้
เห็นช้างไหม
แล้ว ช้างช้างช้าง น้องมาแม่ยก
ครับโอ้ ความสูงครับแค่นี้ครับ นี่มีข้าวหอมมาด้วยข้าวหอมสวัสดีก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับ สวัสดีครับลาแล้วครับ ปิ๊บ ลาแล้วครับติดตามด้วย ติดตามด้วยครับ ติดตามด้วยครับ
จะเข้าชี้ช้าง
ติดตามด้วยพี่ไบร์ทติดตามช่อง พูดด้วย ติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ